สวัสดีครับมื้อนี้พาพี่พาน้องมา อำเภอนาแกจังหวัดหนองบัวลำภูครับพี่น้องครับ มา ภารกิจจังหวัดหนองบัวลำภูครับก็เลย นะครับ มาเห็นวัดพี่น้อง บ่าวอดุลย์ แวะรถเข้ามาวัดถ้ำผาเวียงครับ เพิ่นสิมีถ้ำนี่มองผาพี่น้องครับ คล้ายๆกับภูผามานพี่น้อง ก็เลย มาขออนุญาตเก็บภาพบรรยากาศโอ้ธรรมชาติดีพี่น้องครับวัดเงียบสงบดี อยู่กลางเขาเลยพี่น้องครับ จังหวัดหนองบัวลำภูพี่น้องผู้ใดเคยมาบ่ครับวัดนี้ คอมเมนต์เข้ามาเบิ่งเด้อครับเด้อ วัดถ้ำผาเวียง จังหวัดหนองบัวลำภูพี่น้องเดี๋ยวจังหน่อยบ่าวอดุลสิพาไปเบิ่งถ้ำครับ เดี๋ยวเลาะเบิ่งบริเวณวัดจักน้อยพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะครับช่องบ่าวอดุลย์คนอุดร Channel บ่าวอดุล JO1 Official ครับ เอา พาพี่พาน้องมาเบิ่งครับบ่ได้ลงคลิปช่องนี้โดนเนาะ เป็น ธรรมชาติสวยงามพี่น้องครับ อยู่เทิงห่มไม้นี่คือหน้าผาเด้พี่น้องครับ นี่คือภายในบริเวณวัดพี่น้อง ร่มรื่นครับ ร่มรื่นแล้วก็ เงียบสงบดี นะครับ บ่าวอดุลย์มาภารกิจนะครับ พาพี่น้องเลาะเบิ่งจักบาทด้วยน้องเนาะ ทางในนั่นจะเป็นเขตสงฆ์เบิ่นครับ ตรงนี้เป็นศาลาพี่น้อง ตรงนี้คือหน้าผาเด้ครับนี่ ใต้ห่มไม้นี่ครับเป็นหน้าผาโอ้ร่มเย็นดีพี่น้องครับ ร่มเย็นดี นี่ สร้างบ้านอาศัยอิฐสร้างชีวิตอาศัยธรรม นี่แหละครับพี่น้อง วัดถ้ำผาเวียงว่าซั่น เดี๋ยวสิไปเบิ่งถ้ำครับพี่น้องครับนี่ ทางหน้านี่ครับเป็นถ้ำนะครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกหม่องหนึ่งของ จังหวัดหนองบัวลำภูผู้ใดมานาวังพี่น้องครับนาวังเลี้ยวเข้ามา พี่น้องทางหนองบัวลำภูก็สิคุ้นเนาะ เดินครับ พาขึ้นไปกราบ นี่ถ้ำครับพี่น้อง นี่องค์พระ สำหรับ ญาติโยมขึ้นมาฝนตกครับหน้าฝนก็จะเป็น มีแต่ไข่น้ำจักหน่อยครับ โอ้ นี่เป็นบรรยากาศ ถ้ำผาเวียงเอา ขออนุญาตขอบารมีนะครับเด้อปู่ เข้ามาไหว้ อาจจะเป็นหมองปฏิบัติธรรมเพิ่นนะครับพี่น้อง น้ำก็สิมีจักหน่อยฝนตกครับ นี่มีปู่พญานาค พระพุทธภัทร วิชัยประธาน ขออนุญาตกราบจักหน่อยพี่น้อง ครับ ทั้งข้างพี่น้อง จะมี ทางลงไปได้ครับเข้าไปข้างในครับพี่น้องครับ ถ้ำผาเวียงพี่น้อง นี่ตรงนี้ สามารถเป็นทางลงไปได้ครับเป็นถ้ำลงไป เอาถือว่าพาพี่พาน้องมาเบิ่งเนาะ นะครับ นี่คือเป็นอีกวัดหนึ่งครับที่เงียบสงบ สำหรับจังหวัดหนองบัวลำภูพี่น้อง บ่าวอดุลมีโอกาสมาแวะ จะพาพี่พาน้องมาเบิ่งครับ มา ภารกิจครับอยู่จังหวัดหนองบัวลำภูอำเภอ นาวังครับ นากลางเนาะนากลางนาวังนาแก่ นี่แหละครับพี่น้อง ผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็ให้โชคให้หมานเด้อ สุผู้สุคนครับ สาธุเอา นี่ครับพี่น้อง นี่เป็นทะเบียนรถที่พามาพี่น้องครับ เอา ทะเบียนรถเด้อพี่น้องเด้อ ที่พามาครับ นี่ นะครับถ้ำผาเวียง อันนี้ก็จะเป็นศาลาไม้ครับพี่น้อง ภายในวัดเนาะโอ้แดดออกพอดี ที่พาเบิงนะครับ ผาพี่น้องครับนี่ ผาขั้นนี้อยู่หนาผาพอดีเลยครับงาม สวยงามครับ ธรรมชาติเนาะ เทิงผาตรงนั้นก็สิมีผู้ขึ้นไปบ่เนาะ อาจจะมีอยู่แล้วครับ พาชมบริเวณวัดจักหน้อยพี่น้อง วัดถ้ำผาเวียงครับ อำเภอ อยู่ตำบลนาแก่ครับ อำเภอนาวัง จังหวัดหนองบัวลำภูครับพี่น้อง ผู้ใดเคยไปเคยมากะเข้ามาในคลิปนี้นะครับ ก็ลองเว้าสู่ฟังให้เนาะ ว่าเคยมาหรือบ่เคยมาจังใดครับ นี่นะครับ บรรยากาศภายในวัดนะครับ บรรยากาศดีครับพี่น้อง นี่ละ ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งธรรมชาติครับ วัดวาอารามเนาะ อยู่กลางหุบเขาเลยพี่น้องครับ เอา เสียงหมากะเห่า สวัสดีครับ โอ้ ครับ มีเจ้าถิ่นครับ เริ่มเห่าแล้วพี่น้อง ไป บาดนี้ อีกแค่ 2-3 วิครับ นี่ วัดเป็นตามาอยู่เด้อพี่น้องเด้อ มาทำบุญกันครับ นี่พามาเบิ่งบรรยากาศวัด แต่บ่ทันได้เห็นพระพี่น้อง เห็นแต่ห้องๆ นี่เห่าแล้ว เนี่ย แล่นมาเห่าอีหลีครับ
จำวัดละ
เกือบแม่นข่อยบ่ขึ้นรถ เอาไป โชคหมานแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เมื่อกี้ถ่ายทะเบียนรถให้เบิ่งแล้ว นั่นละ รถพามานะครับ เสียเอาเลย นั่นบ่แล้ว บ่แล้ว มาส่งพร้อมครับ โอเคครับ ท้ายคลิปนี้โชคดีอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ